สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็จะมาเก็บตกในนัดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนัดส่งท้ายของสาวไทยในนามทีมชาติ ซึ่งหลังจากนี้สาวๆของเราแต่ละคนก็จะแยกย้ายกันไปเล่นในลีกในประเทศต่างๆของตัวเองนะครับ เราก็ต้องเอาใจช่วยสาวไทยกันต่อครับ ในขณะที่เมื่อคืนยอดไลฟ์สด ถ่ายทอดสดผ่านช่อง YouTube ของ Workpoint พุ่งสุดๆครับ ทุบสถิตินัดไทยอเมริกา มีคนชมสดกว่า 800,000 กว่าคนเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติยอดคนดูไลฟ์สดที่ถือว่าเยอะมากๆเลยครับ นี่แหละครับความนิยมของคนไทยที่มีต่อกีฬาวอลเลย์บอลหญิงตอนนี้ ต้องใช้คำว่ามากมายถล่มทลายจริงๆครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจครับ ที่คนไทยสนับสนุนวอลเลย์บอลของเรากันมากมายขนาดนี้ เพราะว่าฝีมือของสาวไทยรุ่นใหม่ของเรายังคงสุดปังไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยจริงๆ เป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆครับ สาวไทยไม่ว่าจะไปที่ไหนไม่ต้องกลัวเลยครับ สร้างเรตติ้งสร้างสีสัน มีกระแสสุดปังแน่นอนครับ